รอบนี้แมงละงำจ้ะ มีแต่ตัวใหญ่ๆเด้อพี่น้อง ยังงามคือเก่าจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เขามารับชมคลิปสองเลาะป่ากับสาวออนจ้า มาพบพ้อกันมื้อนี้ก็ตรงกับวันที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จ้า มื้อนี้สาวออนก็ได้มาสอนฮวกจ้า มารอสอนฮวกจ้า กลับมาลุ้นมาชมนะสาวออนเบิ่งนะจ้าว่าสิได้สิมันบ่จ้า
สอนจ้าพี่น้อง วันนี้จ้ะฮวกกบตัวใหญ่ขนาดจ้า เริ่มมีให้ได้ใส่กระตาเลยเด้อจ้าพี่น้อง ก็สิมีเป็นแมงละง่ำจ้า เป็นฮวกกบตัวใหญ่ๆเลยจ้า พี่น้องได้เลยเด้อจ้า
เออ
ฮวกกบตัวใหญ่ๆจ้า มาลุ้นมาลุ้นจ้าพี่น้องมื้อนี้หลายคนสอนจ้า สะออนเป็น มือกล่องแล้วก็พายกระตาคือเก่าจ้าพี่น้อง
คือเก่า
หลายคนสอนเด้อจ้ามื้อนี้
ว่าแมงละงะเลยเนาะ แมงละงะ
ได้มาอีกแล้วจ้า เก็บหอมรอมริบไปเรื่อยๆจ้าพี่น้อง อุ้ยน้ำใหญ่ก็ได้ตัวใหญ่จ้า
ประมาณ
มาลุ้นจ้าพี่น้อง
นี
โอ่้มีแต่ตัวใหญ่ๆเลยจ้า
มีแต่ตัวใหญ่ๆเลย
เทเลยจ้า เริ่มมีสีสันแน่เลยจ้า มื้อนี้สิเอาให้เต็มกระตาหน่อยจ้า เต็มกระตาหน่อยบ่น้อมื้อนี้
อ้าว
หมานอีกแล้วจ้าหมานอีกแล้วจ้า บาดพี่น้อง รอบนี้มีฮวกกบนำเด้อจ้ะ
แน่ โอ้ยหมดเขาก็
อ้าวน้ำยายเพิ่นก็มานเลยเด้อจ้ะเอาเก็บยายเก็บ สีสันขนาดเลยจ้ะพี่น้องมื้อนี้มาสอน สอนฮวกจ้ามาหลายคนอยู่เด้อจ้ะ รอปลากับสาวนางเพิ่นก็มาคือกันจ้า
เอาไปว่า ไปมาแหวนยายสิเสียได้ดิ
หัวกบจ้ะพี่น้อง
นี่
อุ้ยมีแต่ตัวงามๆเลยจ้ะ
โอ้ย
น้ำยายก็ถือคือกันจ้า
อืม
เรื่อยๆจ้าพี่น้อง เก็บเลยยาย
อยู่แล้วโมโหเห็นละ
สวนปั๊บเลยจ้าพี่น้อง
ห่วงดั้งเดิมด้วยเลย
อ้าวเอามาโชว์หน่อยจ้าระวังมันเต็นออกสวิง่เด้อจ้า
นี
อุ้ยตัวงามขนาดจ้าพี่น้อง
<laughs> เนาะสีสันของงาน
ว้ายทางนั้นก็ว้าวคือการพี่น้องไปหาเพิ่นบ่ได้จ้าน้ำเลิก
ว้าว อามือแปรน้ำของอยู่
จ้า ป๊าดเบิ่งแหน่พี่น้อง แมงละง่ำจ้า เบิ่งแหน่จ้า
แม่นงามมีแต่ตัวใหญ่ๆเลย
ตัวใหญ่ขนาดจ้า
เบ
โอิ้ยตาลออนซ่อนขนาดเด้อพี่น้อง
ด
เบิ่งแหน่พี่น้องสะออนเก็บก็บ่ได้จ้า ตัวใหญ่ขนาดมาลุ้นป๊าด
จ้ามาลุ้น
แหน
มาเด้อพี่น้องเข้ามาทางนี้
่พี่น้อง
เอาได้
สอนแต่ละรอบจ้า
คุณ
มามามา
โออ้
โอ ยมีแต่ตัวใหญ่ๆเลยจ้า
มีแต่ตัวใหญ่ๆเลย
อ้าว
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 อ้า
อ้าว
ว
อีกสวิงหนึ่งจ้าวู้ยายเพิ่งก็ได้ตัวใหญ่จ้าพี่น้อง เก็บเลยยาย
จับเอาก็ได้พุ่นนะหัวมันเงาะเด้เนาะ
เลยจ้า
ลุงเว้ยเบิ่งเบิ่งซอยแหน่เว้ยอันอันนี้นี่ไข่มันใหญ่หาแม่มัน
บัดนี้ สามสวิง่จ้า
นี แม่มันมันก็ปานนั้น ไทยอันไทยเอาอันนี้
ให้เก็บเรื่อยๆจ้า
อ่อน
อู้ยแบบงามๆเลยจ้ะ
ลงมาไทยอันนี้ส่งไปให้ในสิลงคลิปเดียว
อู้ยพี่น้องพี่น้อง ออกกบจ้า
เอาละบ่ใครแมงดา ย่างย่าง ถ่ายไหม
อ้าว
ตายแล้ว
เอาเลยจ้าเก็บใส่กระตาเลยจ้ายายว่ายายได้แมงละงามเขียวมาโชว์นะยาย
อ้าวแม่ละงามเขียว
ปาด
อ้าวมัน
เบิ่งแน่พี่น้อง
อ้าว
แมงละงามเขียวจ้าเบิ่งแน่พี่น้องตัวใหญ่ขนาดจ้า ไปรุ่นอีกจ้าไปรุ่นอีกจ้า
อืมนี่เนี่ย
อ้าวยายได้มาอีกแล้วจ้า กบตัวหนึ่งงามๆเลยจ้า แน่จ้าพี่น้อง
นี่เอาอีกตัวหนึ่งพี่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 ตัวนี้แห่งคักอื้
โอ ย
มไม่น้อยหน้าเหมือนกัน
แน่พี่น้อง
นี
อยากมี่แสงแน่เด้อจ้าเพราะว่ามันแดดจ้า วันนี้
เอาเลยเด้อ เอาละบ่ เอาใส่กระตาเลย
วันนี้ มีสีสันขนาดเลยจ้า บรรยากาศมาสอนมื้อนี้ เดินทางกันหาคนจ้า สะออนเป็นมือกล่องคือเก่าจ้ากับถือกระตา ให้คนเฒ่าเพิ่นสอนให้เกียรติผู้อาวุโสจ้ะ
เดี๋ยวจังสันตัวเว้ย
<laughs> มาอีกแล้วจ้า ตัวใหญ่ๆงามๆเลยจ้ะ วันนี้แดดดีขนาดจ้าพี่น้องต่างจากเมื่อวานขนาดจ้า เมื่อวานนี่คืมเบิดมือเลยจ้า มามื้อนี้แดดจ้ะ
ฝาห้อง
ฝ่าห้องเด้อพี่น้องบ้านนี้
โอ้ย
ฝ่าสอนเด้อผู้ใดสิสอนบ้านนี้ ฝ่าห้องเพิ่มเพิ่มแล้วพี่น้อง อ้าวมาอีกแล้วจ้าพี่น้องแน่จ้ะ ตัวงามๆเลยจ้าจ้า
มาอีก
เรื่อยๆจ้าพี่น้อง แต่ละโตสองโตจ้ะแต่ว่าก็ได้ตัวใหญ่จ้ะ หยิบก็ยากยากจ้ะหมานอยู่บ่จ้าเอามาโชว์หน่อยจ้าอ่าใส่กระตาเลยจ้า
อื ม พี่นางเพิ่นเกิดน้ำหมู่เฮาว่าสิได้กินแกงเห็ดได้บ้าน
จ้ามารุ่น
ว้าย
ปาด
โอ้ตัวใหญ่ขนาดเลย
ตัวใหญ่ตัวงามขนาดจ้า
นี่
อ้าวใส่กระตาเลยจ้า
เอ
อ้าว
อ
หามติ่นออกจากกระตาเด้อ เริ่มมีสีสันแล้วจ้าพี่น้อง
หวานอีกแล้วจ้า
มาอีกแล้วจ้า ตัวใหญ่ๆงามๆเลยจ้า แดดจากซองแน่เด้อจ้า เพราะว่าอัน มื้อนี้แดดดีขนาดจ้า เริ่มมีสีสันแล้วจ้าติ่นดงๆเด้งๆแล้วจ้าพี่น้อง ก็จะเป็นหัวกบหัวเขียดตะปาดแมงละง่ำจ้ะ
ว้าว
มีแต่ตัวงามๆเลยจ้า
นี่ตัวงาม
เก็บหอมรอมริบไปเรื่อยๆจ้า
งามงามงาม
ความหวังมื้อนี้สิเอาให้ได้เต็มกระตานี่จ้ะ เด้อพี่น้องสิมานบ่ มาหลุ้นนำสะออนไปจนจบคลิปเด้อจ้ะผลงานรอบนี้จ้ะพี่น้องอุ้ย
โอ้ มีแต่ตัวใหญ่ๆเลย
ตัวนี้ใหญ่งามๆเลยจ้ะโอ้ยคักๆจ้ะรอบนี้
นี่
เอ้าเอ้าบ่ถือกระตา
อีหยังเลย
บ่
ว่าหลายคนปะนี่มันต้องเจอแหละ
โอ้ยพี่น้อง งามขนาดจ้ะ
ป้าหนา
แม่พี่น้องหัวกบ ตัวใหญ่ขนาดจ้า
ขนาดแห้ง งามงามงาม เออ บินหนีแล้ว
อีกเลยจ้า ใส่กระตาเลยจ้าอุ้ยพี่น้องงามขนาดจ้า หัวกบจ้าหัวกบ
อิหยังอันนี้ น้ำ
ใส่เลยจ้าพี่น้องหัวกบจ้าหัวกบ หัวกบคือเก่าจ้าอุ้ยตัวใหญ่ขนาดจ้าเอายิบก็บ่ได้พี่น้องบัดนี้หาวแห้ง เนี่ยพี่น้อง อ้าว
เออเรียนหินตรงทางนั่นละ
หมานคือเก่าจ้าได้เก็บเรื่อยๆอยู่จ้า
หัวนมอันนี้ขึ้น
ใส่กระตาเลยจ้า หมานคือเก่าจ้า
โอ
อ้าวยายเพิ่นหมานอีกแล้วจ้า
้
เว้าดังบ่ได้จ้าพี่น้องอุ้ย มีแต่ตัวใหญ่ๆงามๆเลยจ้า
มีตัวใหญ่
อ้าวความหมานของสะออนเด้อจ้า
อือ งาม มันตาไหนมัน
เก็บกันจ้าเก็บกันจ้าสะออนเก็บกันเด้อจ้า อ้าวได้มาอีกแล้วจ้า ใส่กระตาเลยจ้า อุ้ยพี่น้อง
จะไปเหิงปานใดล่ะ
ยังงามคือเก่าจ้า
สั่งมาอีกแล้วเว้ย
รุ่นจ้า ปาด
แน่
ตัวใหญ่ขนาดจ้า
<laughs> แกน้องแขนมือนั้นบ่
แน่พี่น้องเป็นตาสะออนขนาดจ้า
แน่นี่ โอ
เก็บเลยจ้า
้
อีกตัวหนึ่งจ้าฮวกกบ เอื่อยเพิ่นว่าได้ฮวกกบจ้า เอามาโชว์นะจ้า
จ้า
ปาด
อื ม
ตัวใหญ่ขนาดจ้า ใส่กระตาเลยจ้า
มันสิตายอยู่ใกล้ๆหน้าเนาะ อย่าอย่าลงมาอย่าลงมาใกล้ นี่คัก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 เห็นบ่
มาอีกเลยจ้า เก็บหอมรอมริบไปเรื่อยๆเด้อจ้าพี่น้อง
นี่ ความมันมีเรื่อยๆจ้า
จ้า สอนสวิงจ้ามื้อนี้ ใส่สวิงสอนจ้า
ความหมานมาเรื่อยๆจ้าฝนก็จะมาเหมือนกันจ้า
สามสวิงจ้ามื้อนี้
มาที่แรกไม่กล้าจะพูดดังเลยมาทางนี้เสียงดังแล้ว แมงละงาม
รอบนี้แมงละงำจ้ะ มีแต่ตัวใหญ่ๆเด้อจ้ะ อู้
ตึกตึกตึก
ยพี่น้องพี่น้อง เบิ่งแหน่จ้ะฮวกกบฮวกกบจ้ะพี่น้องฮวกกบกับแมงละงำจ้า
อ้าวมาชมอีก เว้
ปา
ย
ด เบิ่งแหน่พี่น้อง มันอีกแล้วจ้า
ธรรมดาเด้
เอาเก็บเลยจ้าเก็บเลยจ้า
หมานหมานจ้า
โอ้ยมีแต่ตัวงามๆเลยจ้ะ
อุ้ย
ปาดพี่น้องเบิ่งแหน่จ้ะ แมงละงำจ้ะตัวใหญ่ขนาดจ้ะ เอาเก็บเลยจ้าอุ้ยรอบนี้แมงละงำมีแต่ตัวใหญ่ๆเลยจ้ะ อุ้ยงามขนาดจ้ะ
บ่มีหัวมีแต่แมงละงาม
เป็นแมงละงำล้วนๆงามคือเก่าจ้า
พ่อ เลยตัวน่ะ
มาอีกเลยจ้า ฮวกกบจ้าพี่น้อง สองตัวใหญ่ๆเลยจ้ะ ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วจ้า สาวออนก็จะได้เดินทางกลับบ้านจ้า ไปกินแกงฮวกจ้า กลับมาเบิ่งผลงานยอดใดยอดไม้ของสาวออนในมื้อนี้จ้า จ้า นี่ก็เป็นผลงานของสาวออนในวันที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จ้า มื้อนี้สาวออนมารอสอนฮวกจ้าก็มันเป็นฮวกกบตัวใหญ่ๆแมงละง่ำจ้า เขียดจีน่าจ้า แล้วก็เป็นฮวกเขียดตะปาดก็มีจ้า ความใดความมันในมื้อนี้ก็เกือบเต็มกระตาจ้า ฝากพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปช่องเลาะป่ากับสาวออนชื่นชมก็ฝากกดไลค์ถูกใจก็ฝากกดแชร์ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของสาวออนเด้อจ้า สาวออนก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกกำลังแรงใจที่มอบให้สาวออนจ้า พ้อกันคลิปหน้าจ้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ